มิทีนวันหยุดเราไปเที่ยววัดอาหงกันปะเราอยากไปไหว้พระขอพร
ได้ครับเราไปด้วยกันไหม
ช่วงนี้หน้าผมแห้งโทรมไม่อยากออกไปตากแดดตากลมเลยครับ
มะเมียวครีมอะไรนะที่คุณบอกให้ผมใส่ตอนนั้นน่ะ
โดสไฮยาของอาลิเซ่
คุณไม่ต้อง กลัวผิวโทรมไปเที่ยวด้วยกันนะ
โอเคครับ
โอ้ยอุตส่าห์จะไปสองคนเซ็ง มิทีนคุณทากันแดดหรือยัง
อุ้ยตายผมลืมเลยครับ
เป็นแบบนี้ทุกทีเลยถ้าไม่มีฉันหน้าดำเป็นถ่านแล้วขึ้นมานี่มาเดี๋ยวฉันทาให้นี่กันแดดอลิเซ่เนื้อ matte บางเบาเกลี่ยง่ายซึมไวมี SPF 50 บวก PA 4 บวก
เต๋าคุณทากันแดดมายังทาด้วยกันไหมครับกันแดดอาดิเซ่นี่มันดีนะคุมมันกันน้ำกันเหงื่อไม่เยิ้มระหว่างวัน สาธุ
มิทีนเมื่อกี้คุณขอพรว่าอะไรหรอ
ผมขอพรว่าให้สมหวังกับความรักครับ
พี่ทีนยิ้มหน่อย
ถ่ายด้วยถ่ายด้วยถ่ายด้วยเราอยากถ่ายกับมิทีนเต่าไปถ่ายให้หน่อยเร็ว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 
อ่ะ
มิทีนยิ้มนะดูกล้องดูกล้องเอาอีกรูปนึงค่ะเอาอีกรูปนึงยิ้ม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 
วันนี้ตากแดดทั้งวันเลยหน้าผมเป็นไงบ้างอ่ะ
อ่ะเอาโดสไฮยาไปทานะกู้ผิวโทรมช่วยให้ผิวหน้ายิ้มฟู
เนื้อเซรั่มบางเบาไม่เหนียวหน้าเลย
ช่วยล็อกผิวให้ชุ่มชื้นได้นาน 24 ชั่วโมงผิวกระจ่างใสลดรอยดำรอยแดงด้วยนะ เต๋าคุณคอแห้งเหรอฮะกินน้ำก่อน
ช่วยด้วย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 
มาเมียวคุณเป็นไร
เราลงไม่ได้
มันข้ามแล้วกลับกันเถอะ
มิทีนเอาเราลงหน่อยเร็วเร็วเร็ว ชิเป็นอะไร
เต๋าวันนี้คุณเป็นอะไร
มะเหมี่ยวมาก่อแกะคุณทั้งวันเลยผมไม่ชอบ
<laughs> คุณหึงผมเหรอ
ก็ผมอยากไปเที่ยวกับคุณแค่สองคนไง
วันหลังเราอยากไปเที่ยวกันสองคนนะ
ก็ได้มิทีนมาเดี๋ยวผมทาครีมให้ตั้งแต่คุณใช้ครีมฝ้าอาริเซ่หน้าคุณกระจ่างใสขึ้นเลยเนาะฝ้ากระจุดด่างดำก็ลดลงด้วย
ใช้ดีจริงไม่กัดไม่เสียบหน้าด้วยไปออกไปกินข้าวกันเถอะ
จ้าเอ จะไปไหนกันน่ะ จะไปไหนกันรอด้วยสิรอด้วยสิไปด้วยรอด้วยสิ
<laughs> น่าสงสารจังชนีอาภัพรัก เสร็จ งานแค่นี้ง่ายๆ จิ๊บ
ปูกระเบื้องต้องปูนเกาเท่านั้น เรียกเกาซีเมนต์เกเตอร์คุณภาพเกินคุ้มใช้งานง่าย ไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไรครับ
พอลล่าค่ะ
ผมทำงานอยู่ที่นี่ครับผมชื่อ
สวัสดีครับผมเต๋าครับจะไปไหนครับ
กำลังจะกลับบ้านค่ะ
พอดีผมทำงานเสร็จแล้วไปกินข้าวกันไหมครับ
ได้ค่ะ
คุณมันล่าชอบทานอะไรสั่งได้นะครับ
ชอบทานผัดกะเพราเครื่องในค่ะ
เหมือนผมเลยครับชอบกินตับ
อาหารอร่อยมากเลยนะคะ คุณเต๋า คุณเต๋าคะ
ครับครับครับ
คุณเต๋างานยุ่งเหรอคะเห็นจับโทรศัพท์ตลอดเลย
อ๋อใช่ใช่ครับใช่ครับคุณมันล่าลองชิมน้ำครับ
หน้าตาดีแบบนี้คงเจ้าชู้ไม่เบาเลยนะคะ
ใครบอกครับในใจผมก็มีแต่คนชมพู่เท่านั้นนะครับ
ชมพู่
คือน้องที่บ้านชื่อชมพู่ครับก็เลยเรียกผิด สวัสดีครับหัวหน้า
เต๋ากลับมาแก้งานเดี๋ยวนี้มักง่ายเกินเอาปูนก่อมาใช้แทนปูนกาวได้ไง
ผมขอโทษครับหัวหน้า
ถ้าลูกค้ามารู้ทีหลังก็หมดความน่าเชื่อถือกันพอดี
ครับครับครับเดี๋ยวผมรีบกลับไปแก้ให้ตอนนี้เลยครับคุณพล่าผมต้องกลับไปแก้งานก่อนนะครับผมขอตัวก่อนนะครับครับครับกำลังไปตอนนี้ครับ
ผู้ชายหลายใจมักง่ายเบื่อจริงๆเลยทั้งเจ้าชู้ทำงานลวกๆไม่รอบคอบมีดีอย่างเดียวแค่หล่อ
เดี๋ยวก่อนครับ จะไปไหนครับ
เอาคุณคนเมื่อเช้านี่
ผมเดินไปส่งไหมครับผู้หญิงสวยๆเดินคนเดียวอันตรายนะครับ
คุณทำงานเสร็จแล้วเหรอคะไม่ใช่ว่ารีบทำงานลวกๆแล้วมาหาฉันนะเดี๋ยวก็โดนเจ้านายตามกลับไปแก้งานหรอก
งานเรียบร้อยดีผมไม่เคยต้องแก้งานเลยครับ
ว่าแต่คุณชื่ออะไรคะ
ชื่อมิทินครับสายยางผมคือมิทินไอ้หนุ่มจระเข้
ตอนคบกันแรกๆก็ไม่ได้เป็นแบบนี้นะ
นิว ร้านนี้อยู่ตั้งไกลไปซื้อได้ไงเธอออกไปข้างนอกไม่บอกเราเหรอ
ฉันสั่ง LINE MAN
ทำไมเธอชอบสั่ง LINE MAN
ก็มันสะดวกไม่ต้องออกไปตากแดดตากฝน
เธอสั่งเพราะสะดวกหรืออยากเจอหนุ่ม LINE MAN กันเนี่ย
โอ๊ยมิทินเธอจะบ้าเหรอฉันไปทำงานก่อนนะ
เดี๋ยวที่ทำงานมีผู้ชายไหม
ไม่มีทอมก็ไม่มีเคป่ะ
อย่าให้รู้นะ
โอ๊ยวันนี้อากาศร้อนขี้เกียจออกไปข้างนอกสั่ง LINE MAN ดีกว่า
ออเดอร์มาส่งครับ
เอ้าเต๋าไม่ได้เจอกันนานเลยเธอมาขับ LINE MAN เหรอ
ขับนานแล้วแล้วนิวทำงานที่นี่เหรอ
ใช่ไม่ได้เจอกันนานหล่อขึ้นเยอะเลยนะ
<laughs> เราไปก่อนนะนิวแล้วเจอกันบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
นิว ทำไมต้องบายบายกันด้วยฮะ
นั่นเต๋าเพื่อนตั้งแต่สมัยเรียน
เธอมีเพื่อนผู้ชายด้วยเหรอ
ก็มีสิเธอเป็นอะไรเนี่ย
ต่อไปนี้คุณไม่ต้องทำงานแล้วเราออกไปอยู่บ้านเลย เดี๋ยวผมหาเลี้ยงเอง
เธอเป็นบ้าอะไรเนี่ย
ก็เราไม่อยากให้ใกล้ผู้ชาย
ได้เธอพูดเองนะเลี้ยงฉันให้ได้แล้วกัน
ผมไปทำงานก่อนนะห้ามออกไปไหนนะ
อยากกินขนมหวานจังออกไปซื้อหน้าปากซอยดีกว่า เฮ้ยทำไมเปิดไม่ได้อย่าบอกนะ มิทีน มันจะเกินไปแล้วนะ ไม่เป็นไรฉันสั่ง LINE MAN ก็ได้ LINE MAN ถูกสุดทุกวันออกไปไหนไม่ได้ก็ไม่ง้อหรอกเธอ
ออเดอร์มาส่งครับมีใครอยู่ไหมครับ
เต๋าทางนี้ทางนี้
เอานิวนึกว่าใครทำไมไม่เปิดประตูล่ะ
เฮ้ยช่างเถอะ วันนี้เป็นไง ออเดอร์เยอะไหม
เยอะมากแทบไม่ได้หยุดพักเลยช่วงนี้อากาศร้อนคนไม่อยากออกจากบ้านก็เลยสั่ง LINE MAN เยอะ
โห ดีเลยดีเลย
แถม LINE MAN ถูกสุดทุกวันด้วยนะ
นิว
มิทีน
ไอ LINE MAN หน้ารอนี่อีก เดี๋ยวใช่ไหม
สวัสดีครับผมมาส่งออเดอร์ให้นิวครับ
เมล่าล่ะ คุณชอบสั่ง LINE MAN
ก็เธอขังฉันไว้เนี่ย ฉันออกไปไหนไม่ได้ก็ต้องสั่ง LINE MAN สิ
ชอบสั่งนัก LINE MAN นี่อยากสั่งก็สั่งไปเลย ไม่ห้ามแล้ว LINE MAN มาส่งครับ
ทำไมเสียงเหมือนมิทีนเลย โอ้ยโอ้ยเธอจะตามหลอกหลอนอะไรฉันนักหนาเนี่ยมิทีน มิทีน
ออเดอร์มาส่งครับ
เธอเป็นอะไรเนี่ย
ก็เธอชอบสั่ง LINE MAN เราก็มาขับ LINE MAN ซะเลย LINE MAN ถูกสุดทุกวันแกนเซลลดเล่นใหญ่ต่อไปนี้สั่งให้ได้ทุกวันนะครับ
LINE MAN หล่อขนาดนี้จะสั่งเช้าเที่ยงเย็นเลยแหละ
อุ้ยขอโทษครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ว่าแต่คุณซื้ออะไรครับ
พอลล่าค่ะ
ผมซื้อมิทีนนะครับคุณพอลล่ามาซื้อของที่ CJ MORE เหมือนกันเหรอครับ
ใช่ค่ะฉันขอตัวไปเดินดูของก่อนนะคะ อ้าวคุณมิทีน
เจอกันอีกแล้วนะครับ
มาช็อปที่ CJ MORE บ่อยเลยคะ
ครับที่นี่ สินค้าราคาถูกครับแถมตอนนี้ยังมีสินค้าแลกแต้มเอาไว้แลกด้วยนะครับ
อ๋อใช่ค่ะจริงด้วยจะสิ้นปีแล้วเนาะที่เนี่ยช่วงสิ้นปีเขามีสินค้าลดราคาเยอะมากฉันก็เลยชอบมาช็อปที่นี่บ่อยๆอะค่ะ
ถ้ามาเจอคนสวยและน่ารักอย่างคุณขนาดนี้ผมคงมาอีกบ่อยๆแน่นอนครับเอาเดี๋ยวก่อนครับผมขอเบอร์คุณพอได้อะไรไหม
ได้ค่ะ
พอลล่าเธอดูสินค้าแลกแต้มสิ มีทั้งผ้าห่ม All Season หมอนสุขภาพ กระเป๋าเดินทางและอีกเยอะเลย
อุ๊ยมีแต่อันเลิศๆทั้งนั้นเลยอ่ะนี่เธอฉันอยากได้ผ้าห่ม All Season เอาไว้ห่มหน้าหนาว
คุณพอลล่าอยากได้ผ้าห่ม All Season เหรอเนี่ย ฮัลโหลนิวนิวว่างไหมเราอยากให้นิวมาช่วยทำภารกิจ นิวซื้อเยอะๆเลยนะที่นี่ของเยอะแถมช่วงนี้สินค้าลดราคาเพียบเลย
โอ้ยดีเลยดีเลยวันนี้เรามีของจะซื้อหลายอย่างเลย
ไปรีบไปซื้อกันเลย ไปคิดเงินกันเถอะ
มิทีน
ไปพอล่าคิดเงินกัน
จังอะ
เธอรอคิวคิดเงินให้ฉันหน่อยนะฉันไปเลือกของเพิ่ม
โอเคโอเค
ลูกค้ามีสมาชิกไหมคะ
ไม่มีค่ะ
มีครับมีครับนิวใส่เบอร์สมาชิกเราเลย
อ๋อที่แท้ชวนเรามาซื้อเพราะอยากได้แต้มนี่เอง
<laughs> เรากำลังสะสมแต้มแลกของให้สาวน่ะทำไมคุณพอลล่าไม่มานะ
มองหาใครเหรอ
คุณพอลล่าเขาเป็นลูกค้าประจำที่นี่เลยเราชอบมาเจอเขาที่นี่บ่อยๆเลย
อย่าบอกนะสาวที่เธอพูดถึงคือคุณพอลล่า
มีแฟนอยู่แล้วยังจะมาจีบฉัน
ผ้าห่ม 200 แต้มบวกเงิน 159 บาทค่ะ
ขอบคุณครับ อุ้ยคุณพอลล่า
อุ๊ยผ้าห่มออลซีซั่นที่เราอยากได้นี่ สงสัยเอาไปให้แฟนห่ม
อ่ะเดี๋ยวก่อนคุณพอลล่า นี่ผมให้คุณครับ
อุ๊ย ให้ฉันทำไมคะ
ผมตั้งใจมาซื้อของที่นี่ทุกวันเพื่อสะสมแต้มเพราะผมได้ยินว่าคุณอยากได้ผ้าห่มออลซีซั่นอันนี้
คุณทำแบบนี้ทำไม คุณมีแฟนแล้วนะ วันนั้นยังพาแฟนมาซื้อของที่นี่อยู่เลย
นั่นนิวเพื่อนผมครับ
เพื่อน
ใช่ครับ ผมให้เขามาซื้อของที่นี่เพื่อจะให้ช่วยสะสมแต้ม จะได้แลกของให้คุณเร็วๆไง
อุ๊ย น่ารักจัง ทำไมคุณถึงทำเพื่อฉันขนาดนี้คะ
เพราะผมชอบคุณมากเลยนะครับ
วันนี้สนใจเข้าไปช็อปสินค้าลดสนั่นส่งท้ายปีกันอีกดีไหมคะ
ยินดีครับ
แม่ทำไมปล่อยให้หลานร้องขนาดนี้
โอ๊ย ฉันเลี้ยงทั้งวันเหนื่อยจะตายอยู่แล้ว
ไปหายายเลยไป อุ้ยตัวนี้สวยจัง จะ F ทันไหมเนี่ย
อย่ากวนพ่อเล่นเกมอยู่ ไปหาแม่อะไรไป นู่น แม่อยู่นู่นเลย ไป
โอ๊ย คนจะนอนไปหาพ่อกับแม่เลยไปเฮ้ยง่วงนอนไป
Where's your house? Where are your parents?
ครูพูดอะไรหนูฟังไม่รู้เรื่อง
Oh my gosh อะไรกันเนี่ย
เสียงใครมาเอะอะโวยวายอยู่แถวนี้
สวัสดีครับ ผมเป็นครูของน้องข้าวแกงครับ
มีอะไรอ่ะ มาถึงบ้านเลย
น้องข้าวแกงไม่ตั้งใจเรียน โดดเรียนเป็นประจำเลยครับ ยิ่งภาษาอังกฤษของน้องเนี่ยไม่รู้เรื่องสักคำครูเชิญผู้ปกครองให้ไปพบหลายครั้ง แต่ก็ไม่มีใครไปเลย
มันจะไปได้ยังไงล่ะ ก็พ่อแม่มันทำแต่งานไม่มีใครมาสนใจลูกมันหรอก
โอ้ย I don't like it
ยาย โทรศัพท์อยู่ไหนหนูจะเล่นเกม
มันก็เป็นแบบนี้แหละ เลิกเรียนมาก็เล่นแต่เกม พูดอะไรไม่เคยฟังหรอก
ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปคือแย่แน่ๆคุณแนะนำให้คุณยายโหลดแอป 51Talk มาให้น้องเรียนหลังเลิกเรียนแบบนี้ดีไหมครับ
51Talk คืออะไร
ก็คือมันเป็นแอปเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์สำหรับเด็กเรียนตัวต่อตัวกับครูชาวต่างชาติเลยนะครับ ที่สำคัญดาวน์โหลดและทดลองเรียนฟรี น้องจะได้ฝึกภาษาอังกฤษ และมีอะไรทำที่เป็นประโยชน์หลังเลิกเรียน
ไม่รู้มันจะเรียนหรือเปล่านะ มันดื้อจะตาย
ไม่ต้องห่วงที่51Talk มีครูใจดี แถมมีเกมให้เล่น ดึงดูดความสนใจเด็ก น้องต้องชอบแน่ๆ เดี๋ยวครูจองให้ทดลองเรียนฟรีนะ โอเค
Hello, Mom and sir.
Hi.
Yes.
My hobby is, her hobby is, I think is.
Yeah, so this is how you're going to let's go.
Yay.
So, with blocks?
No.
<laughs> So let's go.
Exciting.
Exciting.
And challenging.
It's exciting and happy. That's great. Thank you.
Yay! Mom and Dad, are you tired today? พ่อกับแม่วันนี้เหนื่อยไหมคะ I got 4.0 on my English exam today. วันนี้หนูสอบวิชาอังกฤษได้เกรด4ด้วยนะคะ
แม่ พ่อหูเพี้ยนไปหรือเปล่า
I cook for you today. วันนี้หนูทำอาหารให้พ่อกับแม่กินด้วยนะคะ
นี่พ่อแม่กำลังฝันอยู่แน่เลย
เฮ้ย พวกแกเนี่ยไม่ได้หูเพี้ยนไม่ได้ฝันหรอกข้าวแกงเนี่ยมันพูดภาษาอังกฤษได้
ฮะ พูดได้ไง
หนูเรียนจากแอป 51Talk พ่อกับแม่ว่างตอนไหน มานั่งดูวิดีโอเรียน 51Talk ของหนูย้อนหลังได้นะ
ได้เลยลูก
เก่งจังเลยลูกพ่อ
I love 51Talk. I want to study every day. หนูชอบ 51Talk อยากเรียนทุกวันเลย Let's get better at English together with 51Talk มาเก่งภาษาอังกฤษไปด้วยกันกับ 51Talk.